สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็อยู่กับช่องน้องแนนสองห้าห้าเจ็ดนะคะ วันนี้เราก็จะมาท่องบทอาขยาน เอ่อสักวานะคะ เรื่อง วาจาค่ะ มากันหนึ่งสองสาม สาม สี่ค่ะหนึ่งสองสาม สักวาวันอื่นมีหมื่นแสน ไม่เหมือนแม้นพจมานที่หวานหอม กินประเทียบเดียบเปรียบดวงพวงพระยอม อาจจะน้อมจิตโน้มด้วยลมลม แม้ลมลำหยาบหยาบไม่ปลาบปลื้นอันดูดดื่มบรเพชร ต้องเข็ดคม ผู้ดีภัยไม่ประกอบชอบอารมณ์ ใครฟังเมินหน้า ระอา เอิญจบแล้วค่ะสำหรับบทอาขยานของอ่า บทสร้อยไอ้ไม่ใช่ค่ะบทอ่าสักวานะคะความหมายของมันเนี่ยก็คือ สักวานหวานอื่นมีหมื่นแสนไม่เหมือนแม้นพจมานที่หวานหอมกินประเทียบเปรียบดวงพวงพยอมอาจจะน้อมจิตโน้มด้วยลมลมพวกนี้นะคะเขาก็จะเน้นด้วยด้วยวาจาอ่ะอย่าง ไม่เหมือนแม้นพจวานที่หวานหอมก็คืออ่าน่าจะคนชื่อพจมานเนี่ยแหละค่ะเขาแบบ พูดจาหอมหวานแต่ว่าคนที่แบบ คนที่พูดจาไม่เพราะก็จะเหมือนเป็นเขาเรียกว่า ละอายเมินหน้าละอายเอ่ยก็คือมันจะมีคำว่าใครฟังลมเมินหน้าละอายเอ่ยคืออ่าเขาหมายถึงว่า มันคือคนที่แบบพูดไม่เพราะจะละอายแล้วก็เดินไปแบบไม่ค่อยเสียใจเท่าไหร่นะคะแต่หนูแต่เขาแต่เราไม่รู้นะคะว่ามันหมายความว่าไงแต่อันนี้เราตีความเพื่อความมั่นใจค่ะที่เราพูดมาแต่ถ้าเกิดคนไหนที่รู้หรือไม่รู้ก็ช่วยคอมเมนต์มาบอกหนูด้วยนะคะ อ่ะ คราวนี้เราจะมาบอกว่าเรื่องเนี้ยสักวะเนี่ยค่ะนั่นแหละลุงตลับเป็นคนร้องนะคะลุงตลับก็อยู่ในวรรณคดีลำนำบทที่สามนะคะมาค่ะ ลุงตลับเนี่ยคนเนี้ยเขาบอกว่า บทกร บท สักวาเนี้ยเป็นบทร้องของเก่าคนแต่ก่อนเนี่ยเขาลอยเรือโต้ตอบเวลามีงานรื่นเริงนะคะ แล้วเขาก็จะแต่งเรื่องแล้วก็มาร้องตอบกันให้มันเป็นเสียงทำนองเพลงนะคะส่วน คน อ่า พอเราไปเจอในหนังสือนะคะเขาบอกว่าอ่าแล้ว ก็มี เอ้ยไม่ใช่ค่ะเขาบอกว่าเรื่องการพูดของคนเรานั่นแหละเขาบอกว่าถ้าพูดจาไพเราะ ก็มีคนชอบแต่ใครพูดจาคำหยาบใครๆก็ไม่ชอบนะคะอ่ะเลือกเลยค่ะว่าจะพูดคำหยาบหรือพูดคำดีนะคะ คอมเมนต์มาบอกด้วยนะ แล้วคราวนี้ลุงตลับก็บอกว่าเก่งมากเลยตอบถูกลุงตลับชมเนี่ย เห็นไหมว่าการพูดของคนเรานะ นั้นน่ะนั่นแหละสำคัญมากเวลาเราจะพูดกับใครก็อย่าลืมพูดเพราะๆเหมือนสักกวาหรือถ้าเกิดใคร เป็นคนที่พูดไม่เพราะให้นึกถึงสักกวา อันนี้ด้วยนะคะ ค่ะ แล้วคราวนี้นะคะ เรื่องลุงตลับก็จบไปค่ะตอนนี้นะคะเรากำลังเข้าเรื่องการไก่แจ้นั่นเองแซ่เสียงไก่แจ้แซ่เสียงมาค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยนะว่าไก่แจ้แซ่เสียงทำยังไงพูดยังไงร้องยังไงโอเคไปดูคลิปต่อไปนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย